ประชุมแนวทางพัฒนาระบบปฏิบัติงานในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กีกัสเป็นไร
ของมูลนิธิโครงการหลวง
กีกัสเป็นไร
พร้อมตรวจเยี่ยมร้านโครงการหลวง
เอา ไปดูพี่กีกัสพี่กัสเป็นไร พี่กีกัสเป็นไรนั่น
พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุม
<laughs>
แม่
แนวทางการพัฒนาระบบปฏิบัติงานปีงบประมาณ
ไปดูไปดูพี่กีกัสเป็นไรนั่น
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เร็ว
ในรูปแบบการ
เร็
กัส
ว
ประชุมทางไกล
เป็นอะไรพี่กีกัสเป็นไรน่ะ
มีผู้ทรงคุณวุฒิอาสาสมัคร
ไหน
และหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติของมูลนิธิร่วมประชุม
พี่กีกัส ไหนหูพี่กัสบาดเจ็บใครทำใครทำพี่
เพื่อมอบแนวทางการกำหนดกรอบระบบงานที่ชัดเจน
ทำไม
น้องไปทำพี่น้องไปขอโทษพี่ยัง
นำสู่ความมั่นคงยั่งยืน เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ
อ่าขอโทษแล้วรักกันแล้วรักกันแล้วรักพี่กีกัสไม่งั้นพี่กีกัสบาดเจ็บนะลุง
และตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การสืบสานรักษาและ
อ่ารักกันแล้ว
ไม่ได้
ต่อยอด เป็นไปตามพระราชปณิธาน
เป็นไร
ไม่ได้
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พี่กีกัสเป็นไร
ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมร้านโครงการหลวงสาขาลีโอสยาม
พี่กีกัสเป็นไรนะ
ซึ่งเปิดบริการมากว่ายี่สิบเก้าปี
นั่นนั่นเห็นไหมนั่น พี่กีกัสบาดเจ็บเลยเห็นไหมนั่น
และสาขาบองมาเพ่เปิดบริการมาเป็นเวลา
ใครทำใครทำพี่กีกัส
สิบสี่ ปี
ปลายฟ้าใครทำพี่กีกัส
ตามพระราชประสงค์ในการพัฒนาสร้าง
บุมา
เออภูผาทำตอนไหนแม่ไหนว่าปลายฟ้าทำพี่
อาชีพเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่สูงแบบครบวงจร
สงสารพี่ไหม
ผลผลิตจากแปลงเกษตรกร
ไม่
เอา
ที่เกิดจากความสำเร็จของการวิจัย
แล้วร้องไห้ทำไม
ได้ผ่านกระบวนการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่ได้มาตรฐาน
นั่น พี่กีกัส พี่กีกัสเลยพี่กีกัสไม่ไม่ได้ยินเราเรียกเลยพี่กีกัส
ภายใต้ข้อกำหนดสากล ส่งจำหน่ายในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์โครงการหลวงและโครงการสวนพระองค์อย่างสะดวกและมั่นใจ
พี่กีกัสอ่ะปลุกพี่กีกัสเร็ว เร็ว พี่กีกัส พี่กีกัส
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
พี่กีกัสตื่นพี่กีกัส
สิบเก้า โครงการหลวงได้ปรับปรุงร้านจำหน่ายทั้งสองแห่ง
เฮ้อ พี่กีกัส
ให้มีความทันสมัยกว้างขวาง
ไปเรียกพี่กีกัสหน่อย
ตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แบบ New Normal และการปฏิบัติตามหลัก Social Distancing เพื่อลดความแออัด
หน่อยโอ้โหมือมันเวียนเนาะ
มีการจัดวางผลิตผลและผลิตภัณฑ์เป็นสัดส่วน
ฮะ โอ้ยลิ้นจุกปากเลยพี่กีกัส
จากนี้มีผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาต่อยอดจากงานวิจัย้ใหม่อาทิ
โอ ยฟันก็ห่าง
ยาสีฟันสมุนไพรที่ผสมผสานสารสกัดจากสมุนไพรกว่า
พี่กีกัส ปลุกพี่กีกัส
เจ็ด ชนิด
คือหมูขึ้นอืดละ
จากสมุนไพรหลินจือ ฝักมะยุลา รวมถึงกระเช้าของขวัญปีใหม่
เหมือนหมูขึ้นอืดเลย
จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์
กัสพี่กีกัสเป็นไร
ไม่ทำไม่
ฮะ
พลับพลาเปลื้องเครื่องปรา
ไม่ทำ
ตื่นเร็วเห็นไหมน่ะน้อง
สาทพนมรุ้งพัฒนาอย่างไรขอเชิญชมค่ะ
ภูผาปลุกแล้วตื่นเร็ว ฮะ
ไม่หนูตาย
นาน พี่กีกัสบาดเจ็บดูใครทำพี่กีกัสนี่
พลับพลาเปลื้องเครื่องปราสาทพนมรุ้ง อยู่ทางด้านขวามือระหว่างทาง
เป่าให้พี่เลย
โบไปเบาไม่ได้จะไปเลยพี
ดำเนิน ก่อนถึงสะพานนาคราช
่
เป็นอาคารโถงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่ะเป่าเป่าให้พี่
ก่อด้วยศิลาแลง
เราปาไปแล้ว
มีหินทรายเป็นส่วนประกอบ หันหน้าไปทางทิศใต้ แต่ประตูทางเข้าอยู่ทางทิศตะวัน
ตาเลย ไป
ใคร
ออก
ทำ
ใครทำใครทำพี่
มีระเบียงทางเดินล้อมรอบเพียงสามด้าน
แถว
เฮ้
พลับพลาเปลื้องเครื่อง เป็นที่พักจากพระองค์ของพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูงก่อนเสด็จเข้าสู่ปราสาทพนมรุ้ง
ฮะเห็นไหม บอกผู้ว่า
พลาเครื่องอาจมีมาแล้วในสมัยก่อนหน้า
มันไปอุด มันไป ตันดังพี่ไว้มันไปวัด
สมัยปราสาทประธานหลังใหญ่
ระดับหายใจพี่มัน
แต่บูรณะเพิ่มเติมในพุทธศตวรรษที่สิบแปดอีกครั้ง
นั่น หายไม่หายใจเลย
ใช้ศิลาแลงเป็นวัสดุหลัก
พี่เองไม่หายใจแล้ว
เศียรนาคที่ประดับกรอบหน้าบัน
อยากจมพี่แบบพี่ไม่หายใจ
มีลักษณะศิลปะแบบปรังจากพุทธศตวรรษที่สิบหก
ไม่
ถึงการนำชิ้นส่วนของอาคารเดิมมาสร้างใหม่
ตายเลย ตาย ดูฉันแล
เป็นเรื่องปก้ติของการสร้างปราสาทของเขมร
ว ดูแล้ว หูไม่ได้เจอเลย
<laughs> ตื่นแล้วเหรอพี่กีกัส ไหนเลือดหายเลือดยัง
หลังเปลี่ยน
ใครทำพี่กีกัส
น้องเปิด
น้องน้องปายทำพี่กีกัสน้องปายทำยังไงพี่กีกัส
ป้า
ติดตามในคอลัมน์
น้องให้หนูน้องจับมือหนูน้องก็ให้หนูโดเสาร์
อืมร้องไห้งืองือเลยเหรอ ขอโทษพี่ยังขอโทษ ไปขอโทษพี่ยัง
ขอโทษแล้ว
ขอโทษแล้วเหรอพี่หายยังพี่พี่ออกัสหายพี่ออกัสโกรธน้องไหม โกรธน้องไหม นั่นไปดึงผ้าออกทำไม
ไม่พอแล้ว
พอแล้วเหรอ ในภูผาก็เป็นแผลนี่ภูผาอย่าไปแกะแผลนะ
เขียว
หายแล้วเนาะ หายแล้วเนาะ พี่กิ๊กกันหายแล้วเนาะ อ่า บายบาย เอาบายบาย เอาบายบาย
ผมแห้งเสียในครั้งแรกที่ใช้ผม